มาเฟียง้องอนรัก โดยรามินยา บทนำประมาทจนได้เรื่อง ถ้าไม่รักก็ไม่ต้องมายุ่งไปให้พ้น น้ำเสียงหวานใสราวระฆังแก้วต่อว่าชายหนุ่มที่ก้าวเท้าเข้ามาประคองร่างเอ็นเอียงของตนเสียงดัง เท่านั้นยังไม่พอกำปั้นเล็กๆนั้นบวกกับแรงเท่ามดยังพยายามจะทุบตีทำร้ายร่างกายที่แกร่งดังหินผาของเขาด้วย เซลิกขบกรามแน่นด้วยความโกรธเป็นครั้งที่ร้อย วันนี้ช่างเป็นวันซวยของเขาเหลือเกิน อุตส่าห์หนีจากความวุ่นวายที่บ้านใหญ่มาที่นี่ซ้ำยังไล่บอดี้การ์ดของตนไปจนหมด นึกว่าจะได้อยู่คนเดียวเงียบๆเพราะพี่ชายยกครอบครัวไปพักร้อนกันหมด แต่อยู่ๆก็มีเหตุให้ต้องฉุดตัวเองลุกขึ้นมาจากโซฟานุ่มอุ่นที่เพิ่งทิ้งกายลงไปด้วยความโล่งใจไม่ถึง10 นาที เพื่อที่จะมารับมือกับคนเมาแทบไม่ได้สติที่ถูกนำมากองทิ้งไว้หน้าบ้าน คนที่ทำอย่างนี้นะ คงไม่รู้สินะว่าสัญญาจ้างงานของเธอหมดลงตั้งแต่อาทิตย์ก่อนและเธอก็ย้ายออกไปพักที่อื่นแล้ว คุณน่ะมันคนใจร้ายวันนั้นฉันมาสารภาพรักตรงๆพูดจาดีๆด้วยแต่คุณกลับด่าฉันดูถูกฉันเย้ยหยันฉันฉันมันจืดชืดไร้เสน่ห์ทางเพศตรงไหนกัน เธอร้องไห้ฮือๆออกมาเหมือนเด็ก ผลจากแอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไปมากเกินพอดีทำลายภาพลักษณ์หญิงสาวผู้เรียบร้อยนางฟ้าของเด็กแฝดหลานชายเขาไปจนสิ้น แน่นอนละว่าคงไม่เคยมีใครเห็นเธอในสภาพนี้มาก่อน ไม่เช่นนั้นพี่สะใภ้ของเขาคงไม่เลือกจ้างเธอมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กนานนับปี ฉันสวยออกจะตาย ดูสิคะเบิ่งตาดูสิ ในตาสีน้ำตาลทองกรอกตาขึ้นฟ้าอย่างระอา ถ้าเธอสวยจริงอย่างปากว่าแล้วเมาขนาดนี้นะไม่มีใครเอามาทิ้งไว้ข้างถนนหรอกแม่คุณและถ้าเขารู้ล่วงหน้าว่าใหญ่ผู้หญิงบ้าคนนี้จะรับความจริงไม่ได้มากมายถึงขั้นทุรนทุรายเสียสติได้ขนาดนี้วันนั้นน่ะเขาจะโกหกออกไปไม่ก็หักคอเธอทิ้งเสียเลย ตัวเล็กๆเท่าลูกหมาแบบนี้จัดการง่ายนักละ คนชั่วคนใจดำขอให้ตกนรกหมกไหมเจ็บปวดยิ่งกว่าฉันร้อยเท่าพันเท่าเธอตวาดใส่หน้าเขาด้วยถ้อยคำสาปแช่ง บ้าเอ้ย เซลิกสบถหยาบคายออกมาหลายคำไม่ใช่แค่น้ำลายของเธอหรอกที่กระเด็นเปื้อนเต็มหน้าเขาและแก้วหูนี่ก็ปวดหนึบไปหมดแต่ยายตัวดียังกระชากเส้นผมสีน้ำตาลของเขาหลุดติดมือไปเป็นกระจุกเจ็บจี๊ดอย่าบอกใครเชียว ถ้าไม่ใช่เพราะรำคาญเสียงโหยหวนของคุณนะ ผมจะปล่อยให้คุณนอนตากน้ำค้างซะให้เข็ด จะได้ไม่มีทางมาทำอะไรบ้าๆแบบนี้แน่ เซลิกตัดสินใจแบกเธอขึ้นบ่าพาตัวเธอมายังห้องนอนเล็กๆชั้นใต้ดินที่เคยเป็นห้องพักของเธอ เขาโยนเธอลงไปบนเตียงเล็กขนาด3 ฟุตครึ่งเหมือนโยนตุ๊กตาเก่าๆตัวหนึ่งทิ้งไป ไม่ได้สนใจหรอกว่าเธอน่ะจะอยู่ในสภาพอย่างไรจะเจ็บตัวหรือไม่ อยู่ในนี้ไปจนกว่าจะเช้าแล้วกัน เขาจะขังเธอเอาไว้ที่นี่ห้องนี้เก็บเสียงได้ดีถึงจะไม่ดีที่สุดในบ้านก็ตามจากนั้นเขาจะได้ขึ้นไปนอนแช่น้ำอุ่นจิบไวน์ฟังเพลงสบายๆหรือไม่ก็เรียกผู้หญิงสักคนที่คนของเขาทำการคัดสรรเป็นอย่างดีเตรียมเอาไว้สำหรับมาบริการตน ผู้หญิงในแบบที่ใหญ่ขี้เมาที่กำลังนอนครวญครางโอดโอยอย่างน่าเกลียดนั่นเทียบไม่ติดแม้แต่เพียงเสี้ยวเดียว จะหนีไปไหนคะ เสียงร้องถามห้วนๆดุๆดังขึ้นทันทีที่เขาหันหลังให้ แล้วเรื่องอะไรจะต้องตอบเสียเวลาและเสียพลังงานชีวิตเปล่า เอ๊ะกลับมานะกลับมา เมื่อเขาไม่สนใจเธอจึงดึงเสื้อยืดสีแดงตัวโตบนตัวของตัวเองออกผ่านทางศีรษะอย่างรวดเร็วเธอขว้างมันออกไปเร็วๆพอๆกับตอนถอดแล้วมันก็ลอยละลิ้วไปหล่นตุบลงบนศีรษะของเขาพอดิบพอดี เซลิกนิ่งอึ้งก่อนที่ท้องไส้ของเขาจะปั่นป่วนขย้อนเอามื้อเย็นรสชาติเยี่ยมฝีมือของแม่ที่เขากินมาจากบ้านใหญ่ออกมา นิ้วมือเรียวอย่างผู้ชายก็รีบกระชากเสื้อที่เหม็นบรรลัยนี้ออกไปจากตัว ไม่สนใจว่ามันจะลอยไปตกตรงไหนเพราะหากเขาเข้าใจไม่ผิดนี่คือกลิ่นอาเจียนชัดๆทีนี้จะหันกลับมาได้หรือยังไอ้ตัวดีไม่งั้นแม่จะตีก้นลายเลยนะ เธอสั่งเขาตามด้วยคมคูคงลืมไปว่านี่ไม่ใช่เจ้าแฝดแต่เป็นอาของเจ้าแฝด บัวชมพู เขาเค้นเสียงเหี้ยมลอดไรฟันดวงตาสีน้ำตาลทองสว่างวาบด้วยความโกรธเขาค่อยๆหันกลับมาหมายจะเอาเรื่องเธอให้เต็มที่ แต่เขากลับต้องเป็นฝ่ายนิ่งอึ้งไปอีกรอบ นั่น คุณกำลังจะทำอะไร ฉันก็จะโชว์ให้คุณเห็นกับตาไงคะ ว่าฉันก็มีดี เธอไม่พูดเปล่า มือของเธอที่ลุกขึ้นยืนบนเตียงนุ่มยังเอื้อมไปทางด้านหลังปลดตะขอบราเซียลูกไม้สีแดงเนื้อบางที่ตัดกับผิวขาวๆอวดทรวงอกอวบอิ่มชูชันงดงาม นี่ของแท้แม่ให้มานะคะ เธออวดด้วยความภูมิใจ สำหรับเซลิกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีผู้หญิงมาเปลื้องผ้าต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ แต่นี่จะเป็นครั้งแรกที่เขาจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต เพราะมันคือครั้งแรกที่เขาไม่ได้รู้สึกรุ่มร้อนหรืออยากได้อยากครอบครอง ทั้งที่มันก็สวยอยู่หรอก สวยและขนาดใหญ่โตกว่าที่เคยคิดเอาไว้ บางทีเขาคงต้องทำอะไรสักอย่างมากกว่าการขังเธอเอาไว้เฉยๆ มานี่ เธอร้องกรีดกรีดทันทีที่เขาฉวยข้อมือเล็กมา กรีดร้องแล้วขัดขืนนะเหรอ ไม่ใช่หรอก เธอกรีดร้องด้วยความดีใจ คิดว่าเขาจะเชือดเธอต่างหากล่ะ กว่าจะรู้ว่าตัวเองเข้าใจผิด ก็ตอนที่เขากดร่างของเธอลงไปในอ่างน้ำแล้วเปิดน้ำเย็นๆราดรดลงบนตัวแล้วนั่นแหละ อยู่นิ่งๆได้ไหม เขาเอ็ดน้ำเสียงไม่จริงจังนัก ไม่ หนาว หนาว ไม่เอาแล้ว บัวชมพูในตอนนี้มีสภาพเหมือนลูกหมาตัวเล็กที่ถูกเจ้าของจับอาบน้ำแล้วพยายามดิ้นรนหาทางหนีอย่างน่าขัน แต่ไม่ว่าเธอจะขยับไปทางไหน ร่างหนาของเขาก็ตามมาดักทางเอาไว้ได้เสมอ หลายครั้งเธอก็ทรุดลงอย่างยอมแพ้ นั่งนิ่งให้เขาจับล้างตัวแต่โดยดี ทว่ากลับเป็นเขาเองที่ตอนนี้ชักจะไม่สงบเสียแล้ว อยู่ๆผิวเนื้อนุ่มภายใต้ฝ่ามือหนา กับอกอวบเต่งตึงที่เคยเชื่อว่ามันไม่ส่งผลใดๆกับตัวเอง กลับทำให้จังหวะการหายใจของเขาผิดปกติไป ร้อนไปทั้งตัว เมื่อในตาสีน้ำตาลทองเผลอมองสัดส่วนภายใต้บิกินี่สีแดงบางนั่น ยิ่งเปียกน้ำมันก็ยิ่งบาง บางจนมองเห็นเนื้อนางได้ชัดเจน เขาไม่น่าให้เธอถอดกระโปรงออกเลยให้ตายเถอะ ผลของความประมาทเป็นอย่างนี้นี่เอง คุณซิกขา บัวหนาว บัวชมพูลุกขึ้นโผกอดเขาเสียดื้อๆเนื้อตัวสั่นเทาด้วยความหนาว อกอวบเบียดแนบลงมาราวกับจงใจ เซลิกสะดุ้งเฮือกเหมือนโดนของร้อน ให้ตายเถอะ มากอดอะไรตอนนี้วะ เขาคิดในใจ พลางกัดฟันข่มความรู้สึกพลุ้งพล่านและหัวใจที่เต้นระรัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอย่างยากลำบากหมายจะผลักเธอออกไปให้พ้นแต่มือเจ้ากรรมกลับวางลงไปบนหน้าอกอวบข้างหนึ่งพอดี โอ้ยไอ้ซิกไอ้เวร กลด่าตัวเองในใจ นี่เขากำลังฆ่าตัวตายชัดๆคำว่าเต็มไม้เต็มมือดีเหลือเกินผุดขึ้นมาในสมองเขาเต็มไปหมด คุณซิกขา กอดบัวหน่อยนะบัวไม่ไหวแล้ว อย่าเรียกชื่อนี้ ซิกคือชื่อที่แม่ใช้เรียกเขายอมให้เฉพาะท่านและคนในครอบครัวเท่านั้นคนนอกอย่างเธอน่ะอย่าบังอาจเด็ดขาด ถ้าไม่ให้เรียกซิก งั้นเรียกสามีแทนได้ไหมคะ บ้าเอ้ย เซลิกสบถลั่นในใจ น้ำเสียงหวานๆกับในตาเคลิ้มฝันของเธอกำลังทำให้เขาเป็นบ้าเสียววาบไปถึงท้องน้อยเมื่อปลายนิ้วนุ่มๆแตะลงที่ริมฝีปากของเขาแล้วลูบช้าๆก็ยิ่งโหมกระพือไฟในกายของเขาให้ลุกโชน มีใครบอกสามีไหมคะ ว่าปากสามีน่ะ น่าจูบมาก ไม่ทันได้ตั้งตัวเธอก็เขย่งตัวขึ้นกระชากคอเสื้อเขาแรงๆเพื่อให้โน้มใบหน้าลงมาหา ก่อนที่กลีบปากอิ่มจะทาบทับลงมาที่ริมฝีปากของเขาบทจูบอย่างเรียกร้องแม้จะไม่ใช่มืออาชีพแต่เธอก็ทำได้ดี ดีมากเสียจนเขาน่ะแทบจะคลั่งตายเพราะความอยากได้ คุณซิกคะ บัวอยากเป็นของคุณ เธอบอกเสียงสั่นเมื่อผละริมฝีปากออก อยากให้คุณเป็นคนแรกของบัว นะคะได้โปรด คนแรก เซลิกครางลึกในอกถ้าไม่อยากกระโจนสู่หลุมดำที่ไม่มีทางออกก็ห้ามยุ่งกับหญิงสาวพรหมจรรย์มันคือหนึ่งในกฎของหนุ่มๆคาสันกฎสำคัญเสียด้วยตัวอย่างก็มีให้เห็นพ่อของพวกเขาและพ่อของเจ้าแฝดนั่นไง แต่ก็ช่างมันเถอะแหกกฎซะบ้างชีวิตจะได้มีสีสันใช่ว่าทุกคนน่ะจะเจอจุดจบเหมือนกันเสมอไป มั่นใจว่าเขาไม่มีทางหลงเสน่ห์เย็นนี้ได้หรอก ไปที่เตียงกันเดี๋ยวจัดให้สมใจอยากเลยทูลหัว เซลิกตวัดร่างบางลอยขึ้นจากพื้นอุ้มเธอออกมาวางบนเตียงแล้วทิ้งตัวตามลงมา หน้าริมฝีปากร้อนเผาลงบนทรวงอกสล่างขณะที่ฝ่ามือหนาใหญ่ก็ลูบไล้บีบขย้ำเคล้นคลึงไปทุกสัดส่วนจนหญิงสาวที่ไม่เคยต้องมือชายเริ่มส่งเสียงครางสะท้านแทบขาดใจออกมา จากนั้นทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างเร่าร้อน รสรักจากหญิงสาวบริสุทธิ์มอมเมาเซลิกได้อย่างไม่น่าเชื่อเผลอตักตวงจากเธอรอบแล้วรอบเล่าโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ก่อนที่ทุกอย่างอันแสนวาบหวามจะแปรเปลี่ยนเป็นความน่าสะพรึงในรุ่งเช้า เมื่อมีคนกลุ่มใหญ่โผล่มาร่วมเป็นสักขีพยานนับสิบชีวิต จะมัวนั่งร้องไห้อยู่ทำไม ลุกไปแต่งตัวสิจะได้ออกไปพร้อมกัน เซลิกตวัดหางตามองหญิงสาวที่คงจะส่างเมาแล้วด้วยความรำคาญที่สุด ในขณะที่เขาจัดการตัวเองเรียบร้อยแล้วแต่เธอน่ะเอาแต่ร้องไห้เสียใจ กอดผ้าห่มแนบกาย หากเป็นผู้หญิงอื่นนะเหรอคงกรีดร้องดีใจที่ได้มีค่ำคืนสุดแสนวิเศษกับเขา มันช่างต่างจากก่อนหน้าตอนที่เธอตื่นขึ้นมาพร้อมผู้บุกรุก เธอดูโกรธจัดเป็นฟืนเป็นไฟกรีดเสียงใส่เขายาวเป็นชุดทั้งรัวทั้งเร็วทายคำอังกฤษคำฟังไม่ออกและหูชาไปหมด คุณขืนใจฉัน เฮ้พูดดีๆนะคุณ แค่เรื่องที่ถูกคนในครอบครัวพบว่าเขาลักลอบมีอะไรกับเธอก็น่าจะก่อปัญหาให้ปวดหัวมากพอแล้วเธอยังจะทำให้เขาซวยเพราะเรื่องที่สุภาพบุรุษเขาไม่ทำกันอีก แกน่ะหรอเป็นสุภาพบุรุษไอซิก เสียงจากจิตใต้สำนึกดังขึ้นอย่างน่าโมโห มันก็อาจใช่เขาอาจจะไม่ใช่สุภาพบุรุษสักเท่าไหร่นักแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่คิดจะทำเลยทั้งชีวิตคือการขืนใจผู้หญิง ก็คุณฉวยโอกาสตอนที่ฉันเมาหิ้วฉันออกมาจากผับ บัวชมพูพูดออกมาอย่างสับสนใบหน้าแดงจัดเขินอายกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหลือจะบรรยาย บ้ากันไปใหญ่แล้ว คิดได้เป็นตุเป็นตะขนาดนี้เรื่องที่เข้าใจว่าเธอสางเมาคงจะไม่ใช่แล้วแน่ๆแต่ให้ตายเถอะสภาพของเธอในเวลานี้เซ็กซี่เป็นบ้าทั้งผมที่ยุ่งนิดๆริมฝีปากที่บวมเจอจากฝีมือของเขาทำให้ต้องดึงสายตากลับมาแทบไม่ทันก่อนที่อะไรๆจะเหนือความควบคุมอย่างที่เคยเกิดขึ้น ไม่อยากเชื่อว่าหลังจากผ่านศึกรักมายาวนานถึง3รอบติดเขายังจะต้องการมันอีกต้องการมันทั้งที่มีคนอีกหลายชีวิตรออยู่ข้างนอกด้วยอารมณ์ที่ยากจะรับมือทั้งครอบครัวของเขาและครอบครัวของเธอที่ไม่รู้ว่าอะไรโดนใจให้โผล่มาที่นี่พร้อมกัน จะว่าไป สัก10 นาทีก็น่าจะได้สักรอบอยู่หรอกนะ เขาคิดในใจก่อนจะสะดุ้งเฮ้ยไอ้เวรซิก ชายหนุ่มสะบดลั่นด่าตัวเองมันน่ากลัวเหลือเกิน เขากำลังจะเป็นบ้า เพราะเขากำลังทะเลาะกับตัวเองเนื่องจากติดใจรสชาติหอมหวานของผู้หญิงที่อยู่นอกสายตามาโดยตลอด ผู้หญิงที่ตอนนี้ตกใจกับท่าทางและน้ำเสียงของเขาจนตัวสั่นไปหมด ผมจะออกไปรอหน้าประตูแล้วกัน รีบแต่งตัวซะ เขาอยู่ต่อไม่ได้แล้วขืนอยู่ต่อคงเป็นบ้า อ้อเข้าใจไว้ด้วยนะคุณ เมื่อคืนผมไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน และคุณก็ไม่ได้ถูกหิ้วมาจากผับ แต่มีคนเอาคุณมาทิ้งไว้เป็นภาระผมที่นี่ บัวชมพูหยุดสะอื้นมองเขาตาโตตกใจ อะไรนะคะ คุณหมายความว่ายังไงคะ ทำอะไรลงไปนะไม่รู้ตัวบ้างหรือไง จะให้เขาอธิบายยังไงดีล่ะ เขาเองก็จำสิ่งที่เธอทำได้บ้างไม่ได้บ้างเหมือนกันแต่ที่แน่ๆจำได้ว่าเธอน่ะตัวขาวจั๊วนุ่มและหอมแค่ไหนเท่านี้แหละ ก็ฉันเมา ฉัน เธอพยายามจะนึกเธอเห็นเขาจริงๆนะเห็นเขาที่ผับเธอยังพุ่งไปกอดเขาเลยแล้วตื่นมาอีกทีก็อยู่บนเตียงกับเขาท่ามกลางญาติพี่น้องของเขาที่ก้าวเข้ามายืนหน้าทะมึงทึงอยู่รอบเตียงและตอนนี้คนเหล่านั้นก็รออยู่ห้องรับแขก ใช่คุณเมา เมาแล้วหื่นมากคุณผู้หญิง แล้วยังไงต่อคะ หื่นงั้นหรอเธอหื่นงั้นหรอในตาสีน้ำตาลเข้มกระพริบปริบเบาๆ 2-3 ครั้ง ทวนคำในใจด้วยความมึนงงฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ตกค้างอยู่ทำให้สมองของเธอทำงานช้ามากช้าจนน่าหงุดหงิด อย่าบอกนะคะ ว่าเรื่องมันไม่ใช่อย่างที่ฉันคิด แต่เป็นฉัน ฉันเป็นคนปล้ำคุณเหรอ นิ้วเรียวที่ก่อนหน้าทำหน้าที่กอดผ้าห่มแนบอกชี้มาที่หน้าเขาแม่คุณอ้าปากพะงาบพะงาบอยู่เกือบนาทีเหมือนคนช็อกจัดกว่าจะหาเสียงตัวเองเจอ พอเจอก็กรีดเสียงแหลมใส่หูเขาอีกครั้ง ฉันไม่เชื่อหรอกค่ะคุณต้องโกหกแน่ๆฉันไม่มีทางทำอย่างที่ว่าได้หรอกค่ะ เซลิกนิ้วหน้าปวดหูชะมัดจบเรื่องนี้ได้เขาคงต้องไปพบแพทย์เฉพาะทางให้ช่วยตรวจการได้ยินเสียหน่อยในเมื่อพูดจากันดีๆแล้วไม่เชื่อแบบนี้นะก็คงต้องทำให้ประจักษ์กับตา ว้าย ร้องตกใจเมื่ออยู่ๆเขาก็ปลดกระดุมเสื้อออกแต่เธอกลับไม่สามารถดึงสายตาออกมาจากอกแกร่งกำยำเต็มไปด้วยร่องรอยแดงๆของเขาได้ พอไล่สายตาลงมาอีกนิดเธอก็ได้พบกับกล้ามเนื้อท้องเป็นลอนสวยเอวสอบเว้าหายวับเข้าไปในกางเกงที่เลื่อนต่ำลงอย่างน่าหวาดเสียวพร้อมกลุ่มขนสีน้ำตาลอ่อน ไง เห็นผลงานตัวเองหรือยัง ทั้งกัดทั้งจูบจนตัวผมพรุนไปหมดแล้วเนี่ย ไม่จริง ไม่จริงหรอก บัวชมพูส่ายหน้าไปมาช็อกเป็นครั้งที่สองในเวลาติดๆกัน แค่คำพูดกับหลักฐานบนตัวเขาไม่เท่าไหร่หรอกแต่ภาพที่ผุดขึ้นมาในความทรงจำนี่สิที่ทำให้เธออยากจะกลั้นใจตายหนีความอับอายนัก บทจะจำได้มันก็จำได้รัวๆไม่ให้โอกาสตั้งตัวกันเลยสักนิด10 นาทีต่อมาเซลิกก็จูงกึ่งลากเธอออกมาจากห้องนอนอันเป็นสถานที่เกิดเหตุ เมื่อใกล้ถึงห้องโถงรับแขกเขาก็หันกลับมาดันตัวเธอให้เป็นคนเดินนำเข้าไปก่อน ไม่ใช่ว่าเขาขี้ขลาดหรอกคำคำนี้เขาสะกดไม่เป็นด้วยซ้ำแต่ที่ทำอย่างนี้ก็เพราะว่าท่าเดินอันพิลึกพิลั่นแข้งขาเรียวสั่นพับๆเหมือนจะประคองตัวไม่ไหวของเธอนั่นต่างหาก ก็ว่าไม่ได้รุนแรงอะไรนักทำไมเธอถึงเป็นได้ขนาดนี้ก็ไม่รู้ ถ้าหากเดินไปหกล้มต่อหน้าต่อตาทุกคนเขาจะได้รับตัวเธอไว้ทันถือเสียว่าการช่วยเหลืออะไรเล็กๆน้อยๆนี้เป็นการจ่ายมัดจำค่าพรหมจรรย์ของเธอก็แล้วกันหลังจากนั้นนะค่อยมาคุยเรื่องค่าเสียหายที่เขาต้องจ่าย ถ้าว่าเอาเข้าจริงสิ่งที่เซลิกต้องจ่ายกลับไป ไม่ใช่ค่าเสียหายแต่มันเป็นค่าสินสอดเขาถูกคุณยายบีบบังคับให้รับผิดชอบเธอด้วยการแต่งงานไม่อยากเชื่อเลยว่าเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีที่หมดไปกับการแต่งตัวให้เรียบร้อยนั้น ท่านจะใช้มันให้เกิดประโยชน์ด้วยการไปตกลงกับพ่อเลี้ยงของเธอที่เป็นถึงเลขาส่วนตัวของผู้ว่าการรัฐ ว่าจะจัดงานแต่งงานให้สมฐานะโดยไม่ถามความสมัครใจของเขาเลยสักนิด เมื่อเขายืนกรานปฏิเสธด้วยเหตุผลของเขา อยู่ๆบัวชมพูที่เงียบมาตลอดก็ไม่รู้ว่านึกเพี้ยนอะไรเธอร้องห่มร้องไห้ตามมาติดๆด้วยอาการโรคหัวใจกำเริบของคุณยายแสดงละครกันได้แนบเนียนและสมจริงเสียจนเขายอมแพ้ ก็แค่แต่งงานไม่ได้ถูกสั่งให้ไปตายที่ไหนเขายอมแต่งให้ก็ได้แต่หลังจากเข้าพิธีเสร็จสิ้นทุกอย่างจะต้องดำเนินไปตามเงื่อนไขของเขาเท่านั้นเพื่อให้การแต่งงานครั้งนี้เกิดขึ้นเร็วที่สุดและจบลงเร็วที่สุดเช่นกัน